นักลงทุนแห่เก็ง Fed ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดค้าปลีกสหรัฐพลิกมาสดใส ความเชื่อมั่นเยอรมนีอ่อนตัวพร้อม Intel เลื่อนเปิดโรงงานชิป สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบแปด กันยายน พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะฮะก่อนที่จะรู้ผลนะฮะการประชุมในส่วนของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับในฝั่งของสหรัฐนะฮะซึ่งก็ประชุมกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแล้วก็จะประชุมกันต่อในคืนนี้นะครับแล้วก็ประกาศผลออกมาช่วงดึกของคืนนี้ครับแล้วก็รู้ผลกันอีกทีก็คือเช้าวันพรุ่งนี้นะครับของของของไทยเรานะครับก็วันนี้ก็จะเป็นตลาดก็อยู่ในโหมดของการเก็งกำไรครับว่าจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ลดมากลดน้อยนะครับก็ตลาดโดยรวมๆเนี่ยนะครับก็ยังคงรอจับตานะครับในฝั่ง Fed นะครับก็ถ้ามาดูตลาดหุ้นนะครับในคืนที่ผ่านมาก็นิ่งสนิทครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดาวโจนส์ NASDAQ นะครับแทบจะแฟลตหมดเลยนะขณะที่ตัวของยุโรปครับบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยครับ สหกร้อยนะฮะก็ขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสก็เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดัค เยอรมันเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ในฝั่งเอเชียนะครับก็นิ่งๆไปด้วยครับรอในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งตัวดอกเบี้ยของสหรัฐไปด้วยนะครับก็นิ่งๆกันเกือบทั้งหมดนะครับก็ฮั่งเส็งบวก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเซ็นเซ็กบวก ศูนย์จุดหนึ่ง เซ็ตบ้านเราแฟลตนะ เจ ซี ไอ อินโดบวก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วี เอ็น เวียดนามก็บวกไป หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีเพียงแต่ญี่ปุ่นนะครับผมที่ติดลบลงไปที่ลบ หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ช่วงนี้นักลงทุนญี่ปุ่นก็ยังค่อนข้างจะกังวลนะครับกับสถานการณ์การปรับขึ้นดอกเบี้ยนะที่อาจจะมีมาหรือไม่มาก็ได้นะฮะก็จะเป็นการประชุมในวันศุกร์นะครับ บี โอ เจ ก็จะตาม Fed มาติดๆนะครับ ขณะที่นะครับวันนี้น่าจะมีการประชุมของฝั่ง เจ ซี ไอ หรือว่าอินโดมาก่อนนะครับในวันนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวมารู้อีกหนึ่งตลาดนะครับของ เจ ซี ไอ ว่าอินโดเนี่ยนะครับ เขาประชุมก่อน Fed นะเขาจะตัดสินใจอย่างไรเขาจะชิงลดดอกเบี้ยก่อนเลยไหมนะครับหรือว่าจะรอดู Fed นะครับผมทั้งที่ Fed จริงๆก็ประกาศหลังจาก เจ ซี ไอ นะไม่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ต้องมาดูกันในวันนี้นะครับทองคำก็นิ่งๆครับลงไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ น้ำมันดิบก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพันธบัตรสองปีกับสิบปีสหรัฐครับเด้งขึ้นมานะครับพันธบัตรสองปีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้า basis point นะหรือว่าปิดที่ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนพันธบัตรสิบปีเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สอง basis point หรือปิดที่ สาม จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจครับผมก็สหรัฐเนี่ยเมื่อคืนนี้มีตัวเลขค้าปลีกออกมาก็ดีกว่าที่คาดนะครับขณะที่มีตัวผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ออกมาดีกว่าที่คาดเช่นเดียวกันนะก็กลายเป็นว่ามันเป็นตัวเลขเศรษฐกิจหลักสองตัวเลยฮะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกหรือผลผลิตภาคอุตสาหกรรมซึ่งพอมันออกมาดีทั้งคู่เนี่ยนะครับมันก็ มันก็มองได้สองแง่ครับคือถ้ามองในแง่ดีคือก็เศรษฐกิจดีแข็งแรงนะครับแต่มองอีกแง่นึงก็คือมันไม่ได้สนับสนุนให้ Fed ลดดอกเบี้ยเยอะนั่นเองนะครับเพราะนั้นออกมาแบบนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะค่อนข้างจะนิ่งๆไปนะครับในคืนที่ผ่านมานะครับ มาดูข่าวสำคัญกันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็ปรากฏว่านักลงทุนครับเหลือเวลาแค่หนึ่งวันนักลงทุนก็ยังไม่ย่อท้อนะฮะก็ยังคงเก็งกำไรกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับถ้าไปดูในกราฟเนี่ยนะครับ เอ่อเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยนะครับมียอดเก็งกำไรเข้ามาจนทำให้มีตัวของเอ่อที่เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับที่มันเก็งกำไรตัวดอกเบี้ยของ Fed โดยตรงนี่แหละนะครับ พุ่งขึ้นไปนะครับสัญญาเนี่ยพุ่งขึ้นทำสถิติสูงสุดตลอดกาลนะครับสำหรับยอดที่ มีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรในสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ถ้าเอาเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยมีนักลงทุนเข้ามาเก็งนะครับว่า Fed จะลดดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนมากเข้ามานะครับก็ทำให้ตอนนี้ถ้าไปดูตลาดเนี่ยนอกจากวอลลุ่มจะเยอะสูงที่สุดในสีตลอดกาลแล้วนะครับยังเป็นการเบสเอียงไปทางลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับก็ไม่สนใจเลยแหละว่าตัวเลขค้าปลีกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็เก็งกำไรกันสนั่นเลยนะครับเพราะนั้นก็เป็นภาพที่ต้องลุ้นกันครับเพราะว่าถ้าเก็งกำไรกันเยอะแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายแล้ว เอ่อพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้สินะคืนนี้ผลออกมาเนี่ย Fed ไม่ได้เนื่องจากตอนนี้มันเอียงไปที่ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมถ้าสุดท้ายแล้ว Fed ออกมา ลบแค่ลดดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแปลว่ามีนักลงทุนจำนวนมากครับจะต้องขาดทุนลงไปจากการที่ไปเก็งกำไรในตัวของ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าตัวนี้ฮะก็ต้องมาดูครับว่ามันจะไป impact นะในส่วนของตลาดไหมนะเพราะว่ามันก็ต้องอ่าเพราะมันขาดทุนปั๊บนะฮะ ต้องจ่ายผลของการขาดทุนนะฮะนักลงทุนกลุ่มนั้นเป็นใครเป็น hedge fund เป็นกองทุนหรือเปล่าไปขายหุ้นออกมาเพื่อมาชดเชยตัวของกำไรตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าด้วยด้วยวอลุ่มที่มันค่อนข้างจะมหาศาลเนี่ยนะก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็ของ Eastspring เราเนี่ยนะฮะเรามองว่า Fed น่าจะลดดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้ามาดูตัวเลขค้าปลีกครับอย่างที่เล่าไปว่าตัวค้าปลีกมันออกมาถ้าเอาตัวค้าปลีกที่เป็น headline เนี่ยมันออกมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่ตลาดคาดไว้นะนักวิเคราะห์คาดไว้ว่าจะลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ถ้าเป็นตัวที่มัน X นะฮะตัว พวกที่มันเป็นตัวผันผวนหนักๆอย่างเช่นค่าแก๊สนะครับยานยนต์ออกมาเนี่ยนะครับก็ออกมาโต ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากที่ตลาดคาดไว้ ศูนย์จุดสาม นะครับก็กลายเป็นว่าตัว headline เนี่ยมันมันดีกว่าคาดแต่ตัว core ที่มันหักไอ้ตัวที่มันผันผวนออกไปเนี่ยนะครับมันมันแย่กว่าคาดนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นโดยรวมแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่จะสนับสนุนให้ Fed เนี่ยไปลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็มาลุ้นกันคืนนี้ครับว่า Fed เนี่ยนะครับจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับว่าในมุมมองของ Eastspring เราจริงๆเรามองว่า คือถ้าถามว่าเรามองว่า Fed ลดดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยเรามองว่า Fed จะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว Fed ก็จะรอให้เศรษฐกิจมันแย่ก่อนแล้วค่อยลดเยอะแล้วก็จะ behind the curve และหุ้นก็จะร่วงครับนี่คือสิ่งที่ที่ที่ Eastspring เรามองนะครับแต่อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วเรามองว่า มันไม่ได้สำคัญเลยครับที่ Fed จะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือถ้อยแถลงนะครับของ Fed แล้วก็มุมมองดอกเบี้ยหลังจากนี้ต่างหากนะครับถ้า Fed บอกว่าอ่ะโอเคถึงแม้ว่า Fed จะลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า Fed บอกว่าเดี๋ยว เอ่อหลังจากนี้จะลดดอกเบี้ยเยอะๆแล้วนะครับ dot plot ออกมาลดดอกเบี้ยเยอะแน่นอนปีหน้านะครับอันนี้ภาพแบบนี้นักลงทุนอาจจะสบายใจมากขึ้นว่าอ่ะเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีแต่ Fed ยอมรับความจริงแล้วว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะเดี๋ยวจะลดดอกเบี้ยให้อะไรก็ว่ากันไปในทางกลับกันสมมติ Fed ออกมาลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช็อกไปเลยนะครับเหมือนจะดีแต่ Fed พูดว่าโอเคเราคิดว่าเงินเฟ้อมันก็มีความเสี่ยงที่จะกลับขึ้นมานะก็ครั้งนี้ลดเยอะหน่อยแต่ว่า dot plot ที่ให้ไว้แนวทางการลดดอกเบี้ยในปีหน้าอาจจะไม่ได้ลดเยอะอ่ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะสร้างความกังวลให้กับตลาดได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องดูถ้อยแถลงครับว่า Fed จะ มองเศรษฐกิจอย่างไรจะลดดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับก็ถ้าถามเราเนี่ยนะครับเรามองว่าจริงๆหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกแล้วนะครับมันถูกซื้อขึ้นมาเก็งกำไรกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับประมาณปีครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นหุ้นสหรัฐไม่ได้อยู่ในระดับที่ถูกมากนะนะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วก็ ในมุมมองของเราเรามองว่าจริงๆไม่ได้คุ้มค่าความเสี่ยงเลยครับที่จะไป bet ในฝั่งของหุ้นสหรัฐนะครับเราก็ต้องมา bet ใช่ไหมว่า Fed ลดดอกเบี้ยเยอะๆแล้วต้อง bet ว่าเศรษฐกิจไม่แย่ด้วยนะครับหุ้นสหรัฐถึงจะไปต่อนะครับผมก็ถ้าถามเราเนี่ยนะเราก็มองว่าจริงๆแค่ maintain ให้ได้พอก็พอครับไม่ต้องไป bet มาหรอกฮะในฝั่งหุ้นสหรัฐหุ้น growth หุ้น tech อะไรพวกนี้นะครับผมก็ต่อให้ Fed ลดดอกเบี้ยเยอะๆแล้วจะลดเยอะเนี่ยมันก็อาจจะทำให้พวกที่มันเป็นหุ้น growth หุ้น tech เนี่ยกลับมา perform ได้ในระยะสั้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปดูอีกทีครับว่าด้วย valuation ราคาที่มันแพงแบบนี้เศรษฐกิจที่มันชะลอตัวลงไปเนี่ยนะครับเราก็มองว่าหุ้นสหรัฐไม่น่าจะยืนอยู่ ยืนไหวนะครับก็แค่ maintain ไม่ได้พอร์ต นะก็พอแล้วก็กระจายการลงทุนไปในส่วนอื่นครับอย่างเช่นตราสารหนี้นะฮะอย่างจีนข้ามนะครับหรือ Alpha Bond นะครับซึ่งเป็นตราสารหนี้ที่เรตติ้งบนๆหน่อยสูงๆหน่อยนะครับผมก็จะเป็นตัวที่รับกับช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวตามดอกเบี้ยที่มันเป็นขาลงดีกว่านะครับหรือถ้าอยากจะมีหุ้นจริงๆเราก็แนะนำว่าไปธีม defensive ครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง healthcare นะครับหรือหนีไปเลยฮะก็ไปลงทุนพวกหุ้นที่เป็นแบบอินโดอินเดียอะไรพวกนี้ที่เราเชียร์กันอยู่นะครับก็จะเป็นตัวที่เราแนะนำนะครับสำหรับ ช่วงเนี้ยที่มี การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับเราก็มองว่าจริงๆอย่าไป bet เลยฮะอย่าไป อย่าไปพยายามจะไป bet ว่าสหรัฐจะลดเยอะลดน้อยนะครับก็กระจายไปอย่างอื่นน่าจะเป็นไอเดียที่ดีมากกว่านะครับ ทีนี้มาที่ตัวของ เยอรมันกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศในส่วนของความเชื่อมั่นนะครับปรากฏว่าก็อ่อนตัวต่อเนื่องแล้วก็อ่อนตัวค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก็มาพร้อมกันกับที่ตัวของ Intel ครับประกาศเลื่อนนะฮะคือ Intel เนี่ยเขามีแผนที่จะไปเปิดโรงงานชิปนะครับ Semiconductor เนี่ยนะฮะชิปโรงงานใหญ่ที่เยอรมนีนะครับมันก็จะเป็นแผนอันนึงที่ตัวของยุโรปเนี่ยสหภาพยุโรปเขาสนับสนุนครับบอก Intel เป็นบริษัทสหรัฐถูกไหมฮะมาเปิดเลยนะครับจะได้ช่วยกระจายออกนะอะไรที่จะได้พึ่งจีนน้อยลงนะฮะหรือว่าไต้หวันที่มีปัญหาจะโดนจีนยึดหรือเปล่าก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเนี่ยก็เฮ้ย Intel มาตั้งโรงงานที่นี่เพิ่มหน่อยมันจะได้ช่วยกระจายความเสี่ยงกลายว่าอินเอ่อ Intel บอกขอเลื่อนไปก่อนนะติดขัดนะฮะยังไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยพร้อมนะแต่ว่าก็ยังจะมีแผนจะเปิดนะแต่ว่าขอเลื่อนไปก่อนนะครับผมซึ่งมันก็ดูเหมือน ตามถ้อยแถลงของ Intel เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เลื่อนน้อยๆฮะอาจจะเลื่อนเลื่อนนานนะอาจจะไม่ใช่เลื่อนแค่หลักสัปดาห์ครับแต่อาจจะเลื่อนมีโอกาสที่จะหลักเดือนหรือหลักปีเลยนะครับก็สองอันมาพร้อมกันครับก็ทำให้กลายเป็นว่าภาพในฝั่งของยุโรปเนี่ยนะครับมันก็เอ่อซึ่งตัวของเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศใหญ่เนี่ยนะครับภาพ sentiment เนี่ยมันแย่ลงนะครับก็ตรงยุโรปครับจริงๆถามว่าเราชอบไหมเรามองว่าจริง valuation ถูกมากหุ้นอ่ะไม่ได้แพงเลยนะครับแล้วก็อยู่ในเฟสของการฟื้นตัวเศรษฐกิจกำลังหักหัวขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามก็คือถ้าเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งยุโรปจริงๆแล้วก็ดูพวก sentiment ต่างๆอย่างข่าวที่มันออกเรื่องของความเชื่อมั่นโรงงานชิปถูกเลื่อนไปอะไรพวกนี้พวกนี้มันเป็น sentiment สิ่งที่ออกเมื่อเมื่อวานนี้จะเป็น sentiment ครับแต่ถ้าไปดูพวก fundamental อย่างพวกตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันออก sideway ครับคือขึ้นสองเดือนลงสองเดือนขึ้นสองเดือนลงสองเดือนก็กลายเป็นว่าตัวของยุโรปเนี่ยนะครับมัน จะมามันมาได้ไม่เต็มที่สักทีนะครับเพราะนั้นตัวของยุโรปเราก็ยังแนะนำว่าอาจจะให้โฮไว้ในพอร์ตอยู่นิ่งๆไว้ในพอร์ตนะครับตราบใดก็ตามที่ตัวเลขเศรษฐกิจมันยังไม่มาถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมาเมื่อไหร่ก็น่าจะได้จังหวะสะสมได้อีกทีแต่ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องขายทิ้งไปนะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองในฝั่งของหุ้นยุโรปครับ อ่ะก็ เอ่อน่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับผมสิ่งที่ต้องติดตามต่อก็คือคืนนี้ครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าถามเราเนี่ยนะฮะก็อย่างที่นัทเล่าให้ฟังไปครับว่าสิ่งสำคัญนะคือถ้อยแถลงของ Fed นะครับผมและสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือจริงๆไม่ต้องลุ้นสหรัฐก็ได้ครับก็ไป healthcare ไปอินเดียพวกนี้หรือว่าไปตราสารหนี้จริงๆพวกนี้ได้ประโยชน์หมดนะครับจากการที่ Fed ลดดอกเบี้ยนะครับแล้วไม่ต้องไปลุ้นด้วยว่าลดมากลดน้อยนะต้องถ้าเป็นหุ้นเอ่อ tech หุ้น growth ในฝั่งของสหรัฐเองบางทีต้องลดให้ Fed ลดดอกเบี้ยเยอะนอกจากลุ้นให้ลดเยอะแล้วต้องลุ้นให้ลดต่อด้วยนะครับผมแต่ว่าเราก็ไปในตัวที่ลดมากลดน้อยได้ประโยชน์นะครับอย่างเช่นธีมในฝั่งของเอเชียอย่างอินเดียหรือว่าธีมในฝั่งของตราสารหนี้ก็น่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีนะฮะที่ดีกับพอร์ตนักลงทุนมากกว่าในช่วงนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ